สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Euro Channel เองแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิป และก็สอนอัดคลิปแบบนี้แล้วก็สอนทำหน้าปก YouTube นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรก ถ้าเกิดใครอยากตัดต่อคลิปให้เราเข้ามาใน CapCut หรือว่าจะใช้แอปอื่นก็ได้ หรือจะใช้แอปอื่นก็ได้นะ อย่างแรกให้เรากดไปตรงนี้ กดคำว่าโปรเจกต์ใหม่ เราเลือกคลิปอันไหนก็ได้เลยที่เราอยากตัดต่อ อย่างเช่นผมอยากตัดต่อคลิป อย่างเช่นผมอยากตัดต่อคลิป Skibidi Toilet นะ นี่คลิปนี้
ต้องการใช้เลย
มันจะมีอยู่หลายอย่างเลยให้เราเลือกตรงนี้ ถ้าเกิดระบบเสียงอันนี้คือมันจะมี
ไม่
ให้แบบบันทึกเสียงก็คือแบบอัดเสียงนี่แหละ แล้วก็แยกออกแล้วก็คือเหมือนแบบเอาเสียงจากวิดีโออะไรก็ได้เนี่ยมาใส่ในนี้ อ่ะ แล้วก็เสียงเนี่ยเสียงก็คือแบบให้เราเลือกอะไรก็ได้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ข้อความ คืออันนี้คือให้เพิ่มข้อความก็คือเพิ่มข้อความแบบจะเขียนอะไรก็ได้ แล้วก็สติกเกอร์ก็คือแบบเป็นแบบอีโมจิสติกเกอร์ต่างๆนะ แล้วก็คำบรรยายก็คือแบบตามคำที่มันพูดนั่นแหละ แล้วก็มีวาดก็คือให้วาดอะไรก็ได้ใส่ในนี้ แล้วก็เนื้อเพลงอัตโนมัติเหมือนแบบขึ้นเนื้อเพลงมาเลย แล้วก็แม่แบบข้อความก็คือแบบเป็นไง เหมือนจะมีให้เลือกว่าจะแบบเอาแบบไหนนะ อย่างต่อไปเลยก็คือแบบการแบบบอกโน่นบอกนี่บอกนั่นนะ แล้วเดี๋ยวผมสอนอันนี้ก่อนนะ เป็นแบบภาพซ้อนก็คือแบบเราจะใส่ภาพอะไรก็เข้าไปที่จิ้มไปที่ภาพซ้อนตามที่ผมชี้เลย แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วก็กดตรงรูปบวกที่ผมชี้ เราจะเลือกภาพอะไรก็ได้นะ เป็นภาพหรือว่าวิดีโออะไรก็ได้ อย่างเช่นผมเอาเป็นภาพ อย่างเช่นผมบันทึกภาพห้องเรียนมาก็เพิ่มเป็นห้องเรียนอย่างนี้นะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้มันแบบขยับด้วยเนี่ย ก็กดตรงนี้ตามที่ผมชี้นะ กด แล้วเราจะขยับยังไงก็ได้ ถ้าเกิดมันตรงล็อกพอดีเนี่ย มันก็จะมีเสียง เนี่ย อย่างนี้ แล้วก็งอ มันก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวทุกคนรอดู นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอ็เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย คือเราสามารถลบได้เพิ่มเป็นแอนิเมชันเวลาเปิดเป็นยังไงก็ได้ แล้วก็ผสมนะ แล้วก็แบ่งฉาก เป็นลบก็คือลบทั้งหมดไปเลยนะ
การในรถด้วย
เอาก็คือแบบ
กัน
ให้ภาพข้างหลังมันหายไปอ่ะ
อเมริกากับรถมีแน่
เนี่ย นี่ก็จะมี อันนี้คือลบพื้นหลังก็คือให้ข้างหลังมันหายไป โครมาคลีก็คือ อย่างเช่นเราเห็นสีเขียวตรงไหนเนี่ย
เนวาน่ากับรถ
เราก็จิ้มไปแล้วก็ทำให้มันหายไปนะ
แต่ถ้าอังกฤษอ่ะ มีคิดมี
แค่นี้เอง
ไม่
ระบายก็คือให้โฟกัสจุดไหนนั่นแหละ
มีคิดที่เราสั่งเสื้ออะไรเงี้ยนะ
มั้งนะ โอเค เราก็เลือกขนาดแปรงได้เลย
ไอรอนแมน ไมเดนไบเดน แล้วก็
นี่
นี่ อังกฤษดังหมดเลยนะ คือไม่ใช่ดังอันนี้ก็แมททาลิก้า ไอคือดูดิแบบวงที่แบบนิยมเลยอ่ะแบบว่าวินเทจเลยอ่ะ
ก็จะแบบเป็นประมาณนี้นะ
ที่เขานิยมอ่ะ
ก็ไม่รู้จะสอนยังไงนะ
มีคิด แมททาลิก้า แล้วก็ไอรอนเมเดน
เอฟเฟกก็คือ
นี่อังกฤษนะแล้วก็
เอฟเฟกวิดีโอก็คือแบบเป็นอะไรต่างๆ
ไอเนี่ยนี่วงไอ
เขาก็จะมีให้เราเลือกนะ
เชื่อที่เราใส่ ACC ใช่แล้วก็ไอ้นี่
เราทำยังไงก็ได้ต่อไปเป็นแบบรูปภาพนะ
วงนี้ชื่ออะไร
ก็จะแบบเป็นอะไรก็ได้
The Metal
เราเลือกอะไรก็ได้นะ
The Metal
ขอแค่ให้มันเป็นแบบรูปภาพก็พอ นะ แล้วก
The Metal
็ ตาราง YouTube โอเค แล้วก็แบบจะปรับขนาดยังไงก็ได้นี่ อย่างเช่นนี้ ก็แบบอย่างนี้แบบทวิต YouTube TikTok IG มั้ง ทุกอย่างได้หมดเลยนะ ใน CapCut เนี่ย ฟิลเตอร์ ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ ต่อไปสติกเกอร์ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ มันก็คือแบบ พวกแบบสติกเกอร์อีโมจงอีโมจิ แล้วก็วาดก็คือแบบ เรียกวาดไม่เกี่ยววาดไม่เกี่ยว ก็แบบ พื้นหลัง เราก็จะเลือกพื้นหลังอะไรก็ได้นะ นี่คือการตัดต่อนะ ผมขอสอนเท่านี้นะ อุ้ย
วิชั่น
มาเป็นหน้าปกช่องผมเลย
ใช่
โอเค งั้นอย่างต่อไปผมจะสอน
วิชั่นเลย
อัดคลิปนะ ให้อย่างแรกให้เราเข้า มาในแอปที่ผมขึ้นภาพให้เป็นแอปนี้นั่นเอง หรือใครจะใช้แอปอื่นก็ได้นะ ที่ผมชี้ตอนนี้เลยนะ โอเค อย่างแรกให้เราเข้าไปในแอปที่ผมชี้ มันก็จะมาเป็นแนวตั้งนะ คืออย่างเช่นสองอันนี้ที่ผมแบบอัดคลิปเอาไว้นะ ผมเคยสอนเป็นคลิป short แล้วแหละ แต่ว่าผมมาสอนอีก นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คืออะไรก็คือแบบนี้แหละ อันนี้คืออะไรวาดคืออะไรก็คืออันเนี้ย ก็คืออันที่มันวาดนี่ ที่มันเป็นแปรงอะแปรงก็คือแบบอย่างนี้วาดแบบว่า อันนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นกอไก่อย่างนี้ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ กล้องก็คือแบบ อ่ะ มันก็จะแคปภาพได้หนึ่งภาพนะ นี่ ส่วนอันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ตอน มันไม่รู้อ่ะอันเนี้ย ที่ผมชี้เนี่ย ก็จะแบบ เป็นคู่มือ เป็นโอ๊ยโฆษณา เป็นแบบภาพ แล้วก็บวกก็แบบ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ไฟทุกอย่างเลย ก็จะมีครบเครื่อง อย่างเช่นไมโครโฟนนี่ ไมโครโฟนก็ ปรับได้นะ นี่ สามารถลากยาวไป ลากยาวได้เลยนะ
โอ้มัดทำไม
ก็จะมีต่างๆนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ การอัดคลิปก็แบบเนี่ย การอัดคลิปอ่ะ ก็คือเป็นอย่างนี้นะ คือแบบเข้ามาใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ย นะไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆเนี่ย ตอนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมๆนะ มันเป็นกลมๆ ให้เรากดไปตรงกลมๆเลย อ่ะ แค่นี้มันก็จะเป็นการอัดคลิปแบบนี้แล้วนะ อย่างต่อไปผมก็จะมาสอน ตัด สอนทำหน้าปกคลิปนะ ให้เราเข้าไปในแอปนี้ แอปที่ผม ขึ้นภาพไว้และที่ผมชี้เอาไว้นะ กดเข้าไปเลย มันก็จะมีเตือนนะ เราก็แบบเลือกภาพอะไรก็ได้เลย อย่างเช่นเป็นแบบ ภาพอันนี้นะ นี่เราก็สามารถแก้ไขได้นะ ว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยอันนี้ต้องอย่างเช่นแบบ เราอยากให้มันแบบกู้คืนกลับมาทุกอย่างก็แบบ กดตรงคำที่กู้คืนแล้วก็ระบายไปตรงไหนก็ได้ ถ้าเกิดเราอยากลบอะไรก็กดไปที่คำว่าลบแล้วก็ลบ เราอยากกู้คืนกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมมันก็แค่ระบายแค่นี้เอง พอเราพอใจแล้วเนี่ยก็กดเสร็จสิ้น แต่ถ้าเกิดใครอยาก ทำหน้าปกช่อง YouTube นะ ให้เรา เลื่อนมา มันจะเห็นคำว่าสื่อสังคมที่ผมชี้นะ แล้วก็ให้เลื่อนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเจอคำว่า ภาพปก YouTube ให้เรากดเข้าไปแล้วก็จะตกแต่งอะไรก็ได้เลย แบบง่ายมากๆ แอปนี้แบบใช้ง่ายนะ รวมๆนี่คือแบบใช้ง่ายนะ แทรกนี่ก็คือแบบ แทรกก็คือแบบ เอาภาพที่แบบมันมีอยู่แล้วนะให้ เราเอามาเลยนี่อย่างเช่นผมเอาภาพนี้ ก็แบบเอามาไว้ตรงไหนก็ได้เลยนะคำว่าแทรกเนี่ย ข้อความก็คือแบบพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ไปเลยนะ ต่อไปปรับขนาดอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเงาเนี่ยผมรู้ มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเงาเนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่นผมเอาภาพนี้ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ โอเค เงาเนี่ยก็คือให้เรากดไปที่บ้านนะ เปิดเงาก็แบบเปิดเงาเงานี่ก็คือแบบ มันก็จะเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ย เริ่มทดลอง ฟรี เราก็จะแบบ ต้องทำอะไรนะพื้นหลังก็ไม่รู้นะ เราจะแบบทำอะไรก็ได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับบ๊ายบายไปแล้ว